สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องทิพย์ในช่องน้องทิพย์เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องทิพย์จะมีเอ่อจะมีจะมีคอนเทนต์มาแนะนำพี่ๆทุกคนนะคะ หลายคนหลายท่านนะคะ เพิ่งเข้ามาติดตามก็ดีเอ่อติดตามมานานก็ดีนะคะ แล้วก็บางคนก็ยังสงสัยว่าทำไมทำไมสาวเชียงตุงทำไมเชียงตุงเราถึงพูดภาษาไทยได้ทำไมทำคลิปแล้วก็พูดภาษาไทยได้แบบนี้เนาะทำไมถึงพูดภาษาไทยได้ชัดเหมือนคนไทยเลย ทำไมทำไมทำไมแบบนี้เนาะเออจะมาบอกให้พี่ๆทุกคนนะคะ จะมา แนะนำให้พี่ๆทุกคนว่าทำไมถึงทำไมเราถึงพูดภาษาไทยได้เนาะ อันดับหนึ่ง ภาษาเรากับภาษาไทยอ่ะมันคล้ายกันมากนะคะ เราจะพูดภาษา เชียงตุงเรากับภาษาไทยอ่ะมันคล้ายกันมากแค่แตกต่างกันในสำเนียงนะคะ อันดับสองเพราะว่าเราดูทีวีไทยมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ มันก็เลยอยู่ในสมองนะคะว่าสำเนียงไทยเราต้องพูดยังไง ต้องเป็นแบบไหนถึงเป็นภาษาไทยไปแบบนี้เนาะเราจะได้ เรารู้เรารู้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะเราน้องทิพย์ก็เลยจะมาบอกให้พี่ๆทุกคนนะคะว่าทีวีเราดูมาเอ่อแล้วสัญญาณทีวีไทยมาจากไหน แล้วเราทำเอ่อแล้วเราใช้อะไรถึงดูทีวีไทยได้ ในเมื่อ ในเมื่อเอ่อ ระยะทางจากเชียงตุงกับเอ่อประเทศไทยก็ห่างกันไปเป็นร้อยหกสิบเจ็ดกิโล หกสิบหก หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบกิโลประมาณนี้เลยทำไมถึงสัญญาณมันมาถึงตรงนี้ได้เนาะทำไมเราถึงดูทีวีไทยได้เนาะเออน้องทิพย์ก็จะมาแนะนำให้พี่ทุกคนนะคะ อืมน้องทิพย์ก็จะพูดทุกครั้งเลยนะคะว่าเอ่อ ภาษาไทยอ่ะเราพูดได้ง่ายมากใน เอ่อในในเชียงตุงเรานะคะ ถ้าคนในเชียงตุงเราอ่ะ ถ้าถือว่าภาษาไทยเราพูดได้ง่ายมากที่สุดเลยนะคะแล้วเราอยู่ประเทศพม่าทำไมภาษาภาษาพม่าพูดไม่ง่ายล่ะ เอออันนี้คำคำถามจะมาอีกนะคะนั่นก็คือ ภาษาพม่า ถ้าเราไม่ได้เรียนอ่ะเราพูดภาษาพม่าไม่ได้เลยนะคะแล้วอย่างหนึ่งน้องทิพย์เรียนมาจนแบบ รับปริญญาแล้วยังพูดภาษาพม่าได้ไม่ไม่ได้ทุกอย่างเลยนะคะอันนี้แหละมันมันข้อแตกต่างกันมากเลยเราอยู่ประเทศพม่าก็จริงนะคะแต่ว่า เอ่อแต่เอ่อประเทศพม่าแต่เราอยู่รัฐฉานรัฐฉานเราก็คือเป็นไตเนาะเป็นไตก็พูดภาษาไตคล้ายกับภาษาไทยนี่แหละเออก็จะมัน มันก็จะแตกต่างกันภาษาพม่ามากเลยภาษาเรานะคะ ภาษาพม่ากับภาษาไทยอ่ะมันจะคะมันจะแตกต่างกันมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำพูดแต่ละคำพูดบางทีมันก็จะมันไม่ใช่เป็นแบบเอ่อพูดแบบตรงๆได้อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเราจะพูดว่าเอ่อภาษาพม่าพูดว่ากินข้าวเนาะกินกินข้าวหรือยังทามินซาปิปีลาแบบนี้ใช่ไหมคะกินข้าวหรือยังทามินซาปิปีลาแต่มาแปลเป็นภาษาเราก็คือข้าวกินหรือเอ่อข้าวกินหรือยังข้าวกินหมดเอ่อข้าวกินหรือยังอะไรประมาณนี้เนาะทำมิ้นก็คือข้าวเนาะซาก็คือกินเนาะหรือมันก็จะแปลว่าข้าวกินอ่ะมันไม่ได้แปลว่าแบบตรงๆเลยแบบนี้เนาะก็เลยมันมันจะผิดเพี้ยนกันนิดนึงนะคะน้องทิพย์ก็เลยจะมาแนะนำช่องทางที่น้องทิพย์ดูดูทีวีไทยแล้วก็สัญญาไทยมาได้จากไหนนะคะเดี๋ยวจะไปแนะนำให้ดูนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเราดูอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ นี่น้องทิพย์จะมาแนะนำแล้วก็จะมาถามพี่ๆทุกคนว่า นี่สัญญาณไทยมาจากตัวนี้นะคะ อันนี้ดาวเทียมนะคะดาวเทียมดาวเทียมน่าจะมาจากไทยนะคะ ทางประเทศไทยมีไหมเอ่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย ถ้าน้องทิพย์ไปนอนโรงแรมหรือไปอยู่บ้านทางแม่สายหรือประเทศไทยอ่ะน้องทิพย์ไม่ค่อยได้เห็นนะตัวสัญญาณนี้นะสัญญาณเราเราเทียมนี้นะไม่ไม่รู้ว่าทางไทยมีไหมเนาะก็นี่แหละ นี่แหละ อันนี้อันนี้มาอันนี้รับสัญญาณจากประเทศไทยนะคะ มันเป็นมันเป็นช่องช่องประเทศไทยหมดเลย ช่องไทยหมดเลย ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวน้องทิพย์จะไปเปิดให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะคะ อันนี้ดาวเทียมนี้ถ้าไม่มีอันนี้ก็รับสัญญาณไทยไม่ได้เลย หรือดูทีวีไทยไม่ได้เลยนะคะ ทีวีก็คือไร้ค่านะคะ <laughs> ถ้าไม่มีสัญญาณถ้าไม่มีอันนี้นะคะ มีทีวีไว้ก็คือไม่มีประโยชน์นะคะ มันก็ต้องไม่มีประโยชน์นั่นก็คือไม่มีช่องทางที่เราจะได้ดูเนาะ เพราะว่าของประเทศพม่าเราไม่มีนะคะ ดาวเทียมแบบนี้น้องทิพย์ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่เคยซื้อของประเทศพม่าหรือซื้อแบบดาวเทียมพม่ามาใช้แบบเป็นช่องทางดูดูข่าวสารของประเทศพม่าเลยไม่เคยเลยนะ ตั้งแต่เด็กๆมาก็คือเห็นพ่อแม่ก็ซื้อแต่ดาวเทียมของประเทศไทย ถ้าไม่มีของประเทศไทยก็คือไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเนาะเออนั่นแหละ เพราะว่าเราฟังภาษาไทยได้ดูเรื่องดูทีวีไทยได้แบบสะดวกปกตินะคะ มาดูดิ เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ดูนะคะ ว่าดาวเทียมนี้รับรับสัญญาณช่องไหนบ้าง ได้ช่องไหนบ้าง ดูอะไรบ้างเหมือนเหมือนประเทศไทยไหมนะคะ มาดูกัน อันนี้สัญญาณอันนี้ดาวเทียมนะคะดาวเทียม สัญญาณดาวเทียมก็ได้จากตัวนี้ หัวเข็มแล้วก็ มีตัวนี้ด้วยนะคะ แต่ก่อนสมัยก่อนจะเป็นดาวเทียมแบบอันใหญ่ๆมากเลยนะ เป็นสีดำนะคะ เออเดี๋ยวน้องทิพย์จะไปหาภาพมาจากตรงไหนเออ แต่ก่อนเป็นสีดำนะใหญ่ๆ แล้วก็เป็นสีขาวด้วยนะคะ แต่พัฒนาขึ้นมานั่นก็คือกลายมาเป็นตัวเล็กๆติดกับผนังแบบไม่มีเออมันพื้นที่มันก็ไม่ ไม่ค่อยเกะกะเนาะเออประมาณนี้แหละ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือแบบอันเล็กๆเมื่อเมื่อสมัยก่อนน้องทิพย์ตอนเด็กๆอ่ะก็เห็น ดาวเทียมใหญ่ๆสีสีดำๆอ่ะเออน้องทิพย์เขาก็เคยใช้อยู่อันเนี้ยนี่ก็คือเปลี่ยนมาเป็นใช้อันเล็กๆแล้วก็ราคามันก็ถูกลงไปนิดนึงอ๋อถูกลงไปมากด้วยนะคะ อันละอันใหญ่ๆก็แพงนะคะ กว่าจะได้ดูทีวีไทยสัญญาณไทยก็ยากเหมือนกันนะคะ ถ้าสัญญาณมันหายเมื่อไหร่ก็ต้อง เออนั่นแหละ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะคะ ไปไปเราไปดูทีวีกันว่า สัญญาณดาวเทียมนี้มันรับได้ช่องไหนบ้าง อะไรช่องทางไหนได้ดูอะไรบ้างเนาะ มาค่ะ นี่ ถ้าไม่ถ้ามีดาวเทียมตรงนั้นก็จริง แต่ถ้าไม่มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเราไม่มี แต่ถ้าเราไม่มีสัญญาณอะไร เราดูทีวีอะไรไม่ได้เลยนะคะ นอกเสียจากว่า ใส่อันนี้ อันนี้คือ ที่ใส่แผ่นซีดีนะคะ เป็นของจีนนะคะ เอ่อ สมัยก่อนก็ดู แผ่นเนาะ ดูแผ่น ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีใส่อยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูแล้ว เพราะว่าอินเทอร์เน็ตอะไรขึ้นมา สมัยก่อนถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ซื้อแผ่นมาดูซีรีส์เกาหลี ดูการ์ตูนนู่นนี่นั่นก็ใส่แผ่นนะคะ ตอนสมัยนี้คือน้องที่ไม่ค่อยได้ดูแล้ว แล้วทีนี้ก็คือ ลองมาก็คือเนี่ย ก็จะดูได้ช่อง ช่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นกล่องรับ เขาเรียกว่าอะไรกล่อง P P พี เอส ไอ เหรอ เออ กล่อง พี เอส ไอ กล่อง พี เอส ไอ นี่ก็คือต้อง มีกล่องนี้ถึงจะเปิดได้นะคะ เปิด เปิดช่องทีวีไทยได้นะคะ มันก็จะมีหลายขั้นตอนเนาะ มาดูกัน เดี๋ยวน้องทิพย์จะเปิดให้ดูตอนนี้ ตอนนี้ไฟมันยังไม่เข้าตรงนี้
เลยไปอีกฮะเชียงรายไหน
มา เรามาดูกันนะคะว่า นี่
แล้วก็อีกคนหนึ่งคุณบุญยิ่งนิติกาญจนา
เอ่อกล่อง กล่องตัวนี้
ราชบุรีนะฮะเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับอันนี้สี่คน
มันรับสัญญาณ ของประเทศไทยได้นะคะพี่ทุกคน
นะฮะ คือถ้า ถ้ามีว่างสองเก้าอี้ถูกไหมฮะเสนอไปสี่
พอร์ตไอ้แชร์ลูกโซ่เนี่ย
เนี่ย
ก็ก็สิประหยัด ก็เดือนหนึงก็ประมาณ
ทั้งหมดเราก็ดูทีวีไทยแบบนี้แหละพี่ๆทุกคน
สองสามร้อยเหรียญ สามร้อยเหรียญก็
ว่าสงสัยสงสัยว่าทำไมเรา
ค่าน้ำ ค่าซื้อน้ำกิน ทั้งแบบนี้ก็
เนี่ย
สามร้อยเขาเอาไว้จะไปซื้อประตูมาปน
แม้ว่าปีนี้ภาคอีสานจะมีปริมาณน้ำมากกว่าปีที่ผ่านมา และกรมอุตุนิยมวิทยาจะคาดการณ์ว่าฤดูฝนจะมาเร็วกว่าปกติ แต่ยังมีพื้นที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษ
เกี่ยวนะครับมือไปเกี่ยว พยายามจะฟ้องขอใบเหลืองบ้างนะ
ทำได้ดีครับจังหวะนี้เป็นชุติพันธ์นะครับจะชิงเล่นสุดท้ายก็โดนวอลโดตัดปัด
กินแทนเนื้อสัตว์ได้เลยอ่ะ
อืมนี่ถ้า ใครแบบว่าที่บ้านเป็นเบาหวานไม่ยอมกินเนี่ยทีนี้
จริงอร่อย เราจะมีผู้ที่เขามีปัญหา จากหนังสืออัลเบิร์ตผู้กล้าหาญ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามการปฏิบัติภารกิจ
รีโมท แล้วก็
กองร้อยฐานช่างธรรมกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่สองต่อ
มี อันนี้กล่อง พี เอส ไอนี้นะคะแล้วก็มี
ภารกิจส่วนแยกเมืองโรเบิร์ตนะครับ
ข้างนอกที่น้องทิพย์ไป
กองร้อยฐานช่างธรรมกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่สอง
แนะนำเมื่อกี้นะคะนั่นก็คือเป็นราวราวเทมนะคะก็ต้องมีสองอย่างนี้ถึงจะรับสัญญาณจากไทยได้นะคะ
ได้สนับสนุนการปฏิบัติงานทางการช่าง ให้กับภารกิจของสหประชาชาติ การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
นี่ก็ ช่อง
นอกจากสนับสนุนงานทางการช่างที่เมืองคิวบาแล้ว
น้องทิพย์ก็ดูจากตรงนี้มาหมดแหละเป็นเป็นช่องของไทยหมดเลยนะคะ
ยังสนับสนุนงานทางการช่างให้กับเมืองโรเบิร์ต ซึ่งเป็น
สามห้าเจ็ดอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ
อารมณ์ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ดูข่าวดูโน่นนี่นั่นก็เป็นอันนี้หมดเลยนะคะ
นอกจากจะนี้ ผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ยดูดูข่าวทางประเทศไทยอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเราฟังภาษาไทยได้เราก็ถึงเราเราก็เลยดูของอ่าช่องของไทยนะคะถามว่าช่องของพม่า เอ่อ ดูได้ไหมก็ดูได้อยู่ฟังออกอยู่ถ้าสำหรับน้องทิพย์นะคะถ้าสำหรับพ่อก็อาจจะฟังไม่ค่อยออกนะคะภาษาพม่าก็เลยไม่ค่อยได้ดูช่องภาษาพม่าเลยนะคะ ก็อยู่แต่ของไทยนั่นแหละ เนี่ยข่าวสารไทยดูหมดเลยนะคะถ้าเราดู
Conditioner เนื้อครีมนวดนุ่มเข้มข้นใช้เพียงหนึ่งนาทีผมนุ่มลื่นเทียบเท่ากับการทำ Intensive Treatment หนึ่งครั้งพร้อมช่วยฟื้นบำรุงผมเปราะแห้งเสียให้ดู
ในช่องเล็กเนาะ
รันกับงานเมซันรัน
ครับ ขณะที่คนที่ถ่ายคลิปนี้ได้เนี่ยเปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาดนะครับชื่อว่าคุณหิต
คนได้รู้ว่าเสียงของทุกคนสำคัญและด้าก็จะทำโครงการของด้านี้ต่อไปค่ะ
รู้นิดๆหน่อยๆเองเนาะ
จริงๆด้าคิดว่าด้า
คู่กรณีที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจ่ายเงินเยียวยาแค่ สามหมื่น บาทเท่านั้น Facebook ก็มาแสดงความคิดเห็นหลากหลายอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็เรียกร้องแหละครอบครัวเด็กที่ไปก่อเหตุแบบนี้คุณต้องรับผิดชอบนะ โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดต้องรับผิดชอบเลย เพราะว่าคือเด็กเขาเล่นของเขาอยู่ดีๆอะแล้วมาทำให้เจ็บแบบนี้ต้องรับผิดชอบ ต้องไปอบรมเด็กด้วยว่าไม่ควรที่จะแกล้งเพื่อนแบบนี้อีก คือเด็กอาจจะไม่รู้ป่ะว่าถ้าตกลงไปจะเจ็บขนาดไหน ถ้าเป็นการแกล้งกันจริงๆนะคะ ผู้ใหญ่ต้องอบรมสั่งสอนค่ะ
นั่นแหละครับ แล้วก็มีคนมาให้แก
ชัดเจนเมื่อไหร่ถ้าข่าวมาบอกแน่นอนนี่คือการคำพูด
สามห้าเจ็ดยี่สามโหมีหมดเลยนะคะพี่ทุกคน
ที่ตำแหน่งศูนย์เลยนะครับ
ช่องสาม ช่องเจ็ด
ใครจะรู้ว่า ครับผมหมดแรงจากตรงจุดนั้นแหละครับ ไปเลยครับ
เอาค่ะ โอเคค่ะพี่ๆทุกคน ก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ สำหรับเอ่อสำหรับชาวเชียงตุงเรานะคะที่ส่วนมากเราก็จะดูช่องทีวีไทยร้อยละเอ่อร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะดูแต่ช่องทีวีไทยนะคะสามถามทุกคนเถอะถ้าไม่รู้จักช่องสามช่องเจ็ดช่องยี่สิบสามยี่สิบห้าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะเขารู้จักหมดเลยนะคะช่องช่องพวกนี้นะคะ เราก็จะเราก็จะได้ช่องสามช่องเจ็ดช่องแบบโหแบบ เอ่อแบบตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็จะดูช่องสามช่องเจ็ดดูละครไทยดูข่าวสารไทยดูดาราไทยทั้งนั้นเลยรู้จักดาราไทยรู้จักอะไรทั้งนั้นเลยก็มาจากทีวีนี่แหละแล้วก็สัญญาณดาวเทียมที่เราเอ่อทำไมเอ่อทำไมเรารับมาจากตรงไหนได้ก็คือรับจากอันนี้แหละกล่องกล่อง พี เอส ไอ แล้วก็เราเราเทียมจานดาวเทียมนั่นแหละ มีจานดาวเทียมนั่นแหละเอออันนั้นแหละเราเรารับจากตรงนั้นมานะคะก็เราเราถึงดูทีวีไทยได้นะคะมีสองอย่างนี้นะคะเออสมัยก่อนก็จะมีดาวเทียมใหญ่ๆนะคะอันนั้นใหญ่ๆเกินไปอันนั้นราคาก็จะสูงนะคะแล้วก็ตอนนี้ราคามันก็ลดลงมามันเป็นดาวเทียมเล็กๆมันก็เอ่อทุกบ้านทุกทุกบ้านก็จะใช้ดูทีวีไทยดูช่องสามเจ็ดได้นะคะถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าใช้ดาวเทียมใหญ่ๆถ้าไม่มีเงินจริงๆก็ดูไม่ค่อยได้ดูไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อนะนั่นแหละตอนนี้คือดาวเทียมจานเล็กๆเขาเขาทำออกมาแล้วผลิตออกมาแล้วมันก็เลย ราคามันก็ไม่แพงนะคะมันก็เลยซื้อได้ทุกคนนะคะตอนนี้ก็ใช้ได้ทุกคนนะคะ ช่องสามต้องอะไรเราถามมาเลยเรารู้หมดเลยนะคะเรารู้แต่เรารู้เรารู้แต่ทีวีไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะพี่ทุกคนเนี่ย ก็
ไอติมกายกายกายมือ
จะ อ๋อกาไกลๆนั่งไหนกาไกลๆอ่ะ
อืม
นั่งไหนกาถึงที่เราก้อย นั่งการพันอาติบหรอ
อืม
อาติบการตั้งอ่ะ
อืม
อ๋อ
ไอติมเป่าลูก
นั่งขึ้นห้องอาติบ นั่งขึ้นห้องแห้ง
ไอติมไอติมเหอลูก
<laughs> อาติมอิ่มลูกอาติบนั่งห้องแห้งรออาติบจุอิ่มมา
ลูกอิ่มต้องบอกอ่ะ
เออน่าอิ่มมา อาติบกาลูกนั่งการตั้นคืออาติบเหรอ
อืม
อ๋อ
เอาปุ่มเตอร์ลูก
อาปุ่มขี้ไว้ดูหนอ
อืม
อืม
ขีดลอยลูก
ขี้ละลอยก็รู้หนอปูไหนเนาะ
อ่ะ
อืม
ไอเจ็บที่แห้งแห้ง
อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนั่งไว้นะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไร อ่ะ
เดี๋ยวดีๆดอ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไร ค่ะ
อ๋อบ๊ายบาย
โอเค
ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะพี่ทุกคนน้องทิพย์จะยินดียินดีตอบคอมเมนต์แล้วก็ยินดีนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างในเอ่อเชียงตุงเรานะคะมีอะไรบ้างแบบนี้เนาะน้องทิพย์ยินดีมากเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้น้องทิพย์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย